อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอ่าผมก็เอาเว็บขุดชิบะมาฝากนะครับผม อ่าเขาก็เพิ่งเปิด <coughs> เพิ่งเปิดล่าสุดเลยนะครับ อ่าจำนวนผู้ใช้สำหรับ อ่าเว็บนี้นะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับผมอ่าศูนย์วันออนไลน์นะครับ อ่าก็ให้สายฟรีอ่ามาเปิดขุดทิ้งกันไว้นะครับผม อ่าถอนได้ไม่ได้ เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนนะครับผม ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับผม ให้เพื่อนๆไปเอาที่อยู่ชิบะของเพื่อนนะครับ ในกระเป๋าไหนก็ได้นะผมมาใส่ในส่วนของช่องนี้นะครับผม คัดลอกมาใส่ในส่วนของช่องนี้นะครับ จากนั้นก็กด ใส่ที่อยู่เสร็จแล้วก็กดเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับผม ใช้ได้ทุกกระเป๋านะครับ ส่วนตัวผมผมก็จะใช้ กระเป๋า Binance ในการฝากถอนนะครับผม อพอคัดลอกที่อยู่ชิบะ มาแล้วนะครับ ก็ใส่ ไปในช่องได้เลยนะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับ อพอเข้าสู่ระบบมาแล้วก็จะเจอหน้าแดชบอร์ดการขุดนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเปิดขุดไว้เมื่อสักครู่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพันธมิตรนะครับผม เราเอาลิงก์ไปแนะนำเพื่อนเราจะได้อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากการซื้อแผนการลงทุนของเพื่อนนะครับ และเรา อาจจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบชิบะต่อการลงทะเบียนนะครับผมนี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ในส่วนของด้านล่างไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับคัดลอกลิงก์ในส่วนของตรงนี้นะครับไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแผนฟรีของเรานะครับผม อ่าเราจะได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับกำไรต่อวัน ห้าพัน ชิบะนะครับผมต่อสัปดาห์ สามหมื่นห้าพัน นะครับ อ่านี่นะครับผม แผนฟรีของเรานะครับ อ่าก่อนที่เพื่อนๆจะถอนให้เพื่อนๆกด อ่ากดเก็บรวบรวมตรงนี้นะครับผม กดเก็บรวบรวบรวมก่อนนะครับ อ่านี่นะผมเก็บรวบรวมเสร็จแล้วยอดของเราก็จะขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับผม อ่านี่นะครับ ในส่วนของวิธีการถอนให้เพื่อนกดที่แท็บด้านบนนะครับผม อ่านี่นะครับ กดเข้ามาที่คำว่า withdraw นะครับผม เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ อ่าสมัครเสร็จก็เข้ามาเปิดขุดได้เลยนะครับผมอ่านี่ถอนขั้นต่ำนะครับผม อ่าขั้นต่ำการถอน เจ็ดหมื่นห้าพัน ชิบะนะครับผม อ่าเราจะโดนหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ชิบะนะครับ <coughs> อ่าในส่วนของตรงนี้เราจะถอนไป อ่า บี อี พี ยี่สิบ หรือว่า อ่า อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับผม ก็ให้เพื่อนเลือกตรงนี้ได้นะครับ อ่าถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของแผนการลงทุนนะครับ อ่าผมก็ไม่แนะนำนะครับผม ขุดฟรีได้ขุดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองมาขุดฟรีกันนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ให้สายฟรีมาเปิดขุดทิ้งกันไว้นะครับ ผมพูดผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่าก่อนจากกันผมก็ขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม